หวานเลย ทำเสียงแบบจระเข้เหรอ <laughs> อ่ะยิ้มหวานเลย อ่ะโชว์ชุดนักเรียนหน่อยสิโอ้โห ไหนถอยไปโชว์ชุดนักเรียนหน่อย ชุดนักเรียนยังไง หล่อไหม ใส่ชุดนักเรียนแล้วหล่อไหม หล่อไหม ชื่อเด็กชายอะไรครับ บอกหน่อยเลย เราจะไปโรงเรียนแล้วต้องบอกชื่อละ ชื่อเด็กชาย ปันณทัศน์แก้ว จานชื่อเล่นชื่อน้อง นานู อยู่ชั้นอะไร อนุบาล 1/1โรงเรียน โรงเรียนอะไรครับ สุวรรณวงศ์ อยากไปโรงเรียนหรือยัง อยากไปโรงเรียนหรือยัง อยากไปโรงเรียนหรือยังลูก ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน bye bye ก่อน bye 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 เดี๋ยว goodbye นนม หมดยัง นมหมดหรือยัง อ่ะกินนมเสร็จไปโรงเรียนได้ ไปไหมโรงเรียน ไปไหมอยากไปโรงเรียนไหม ไปโรงเรียนไหมเอาไม่เอา ไม่ยืนอย่างนั้น อ่ะ bye bye ก่อน